กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะ ครับ วันนี้มีอีกหนึ่งเคสมาเล่าสู่กันฟังนะพี่นะ ก็คือเคสนี้ก็คือกรณีที่มีเสียงดังใน ห้องโดยสาร นะครับ ก็อย่าตกใจฮะว่าโอ้โหอะไรจะรุนแรงอะไรขนาดนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะคือเป็นตัว ปรับช่องลมของเรานี่เองนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว มอเตอร์ นะครับ ซึ่งอาการของเสียงนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็คงมานะครับ อาการของเสียงก็คือจะไปตามตามที่เขา ทำงานนั่นแหละครับ คือเวลาเราเขาปรับ ตัวเขาเองเนี่ย มันจะมีเสียงนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวนี้คือสามารถแก้ไขได้โดยเปลี่ยนในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับคุณพี่ ซึ่งในส่วนของตัวนี้ก็คือ นะ อยากให้ฟังชัดๆนะครับ ก็ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงฮะ ซึ่งเสียงจะมาทุกครั้งที่เราเปิดแอร์เนาะ นะครับ เดี๋ยวลองปิดนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ในส่วนตรงนี้ก็คือ ก็ในส่วนตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนในส่วนของตัวมอเตอร์ได้ แต่การถอดเปลี่ยนนั้นต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับ ในการถอดในการใส่จะรู้จังหวะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าใครมีปัญหาตรงนี้ก็สามารถโทร สอบถามได้นะครับ ก็ เบอร์ของผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง ครับผม เฉลิมพลครับ ยินดีให้บริการครับ